เครื่องมือในตู้ถ้าหยิบมาใช้งานบอกอาจารย์ก่อนนะเพราะมันไม่บางตัวเสีย แต่อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะ เรามาดูกันต่อเรื่องเราเตอร์นะเราเตอร์ตัวที่วางอยู่เนี่ยลักษณะดอกเราเตอร์เนี่ย ปลายเพื่อติดลูกปืนแต่จริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องการเรียนผมพยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้เราใช้ มันอันตรายลูกปืนมันมีโอกาสหลุดไหม มีโอกาสแตกไหมมีนะเพราะว่าทำงานหนักๆเกิดปัญหาได้แต่ผู้ขายไม่พูดถึงเลยจะไม่พูดถึงเรื่องความปลอดภัยเลยจะขายอย่างเดียว นะครับเพราะแล้ว ถึงต้องระวังไงเวลาจะสอนเราต้องมาคุยก่อนเรื่องดอกเราเตอร์ ฟังเสียงนิดนึงนะดอกลูกปืนดูนะฮะ เนี่ย เห็นนะ คุณได้เห็น เราเตอร์ไหม เราเตอร์ตัวนี้ก็ไม่พร้อมใช้งานแล้ว ได้ยินเสียงไหมฮะเพราะแล้วนี่ ทั้งตัวเครื่องเองทั้งดอกเองถอดปลั๊กให้จัง ถ้าเรานำมาใช้งานโอกาสผิดพลาดสูงเลยเสี่ยงเพราะแล้ว นะให้สันนิษฐานว่าลูกปืนอาจจะเสื่อมสภาพไปแล้ว นะโอเคนะแยกไปก่อนนะให้เห็นเวลาเราเรียนเนี่ยเราต้อง save ตัวเองด้วยเวลาทำงานเกี่ยวเครื่องจักรต้อง save ตัวเองให้มากร่างกายเรามีอะไรไหมไม่มี ท่านจะประมาทเด็ดขาดนะครับถึงบอกว่า ผมอาจจะจุกจิกไปหน่อยเรื่องการเรียนทำไมต้อง ห้ามนู่นห้ามนี่ไม่ใช่ห้ามเป็นความปลอดภัยคุณเองอย่างดอกเราเตอร์ดอกเนี้ยนะถอดปลั๊กนะ เนี่ย เข้าไปนิดนึงอย่าไปถอดทีเดียว ให้เขาขยับตัวแล้วเราก็กลับมาอีกด้านหนึ่ง นะมันจะถอดง่ายนะครับ การดึงดอกลูกปืนนี้ออกมาให้ดูนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย ตัวโครงสร้างเองเนี่ย มันก็ยังใช้ได้แต่ถามว่าเมื่อกี้จับไป เซนฝ่าถูกไหม โอกาสหลุดจาก เยอะเวลามันทำงานเร็วมันอาจจะหลุดได้ ขณะเดียวกันลูกปืนที่ไปแตกกับชิ้นงาน นะไปสัมผัสกับชิ้นงาน นะ มันมีโอกาสแตกไหมร้อนมากๆมันก็มีโอกาสแตก แตกแล้วมันไปไหนครับ
เน้น
โอ้มันโผล่ขึ้นไปหาเราถูกไหม และไม่มีอะไรไปป้องกันมันเลย อันตรายนะครับแต่ใครใช้ถ้าชำนาญแล้วก็ใช้ได้ แต่นั่นให้เราพึงพอใจเลยว่าโอกาสเสี่ยงเราไหม สูงนะครับนะโอเค แล้วเราเตอร์กับดอกไม่ match กันแล้วเครื่องก็มีเสียงอะไร หอนนะเสียงลูกปืน อาจจะพูดไปครับ ต่อไปตัวต่อไปเห็นไหม เพราะมันมีเยอะทีอะไรเป็นแค่ภาพลวงตา เสียบเลยครับ ฟังเสียงนิดนะ ตัวนี้พร้อมใช้งานไหมพร้อมถอดปลั๊กเลย พร้อมใช้งานนะแต่ใช้งานแค่ 70% เพราะมันถูกถอดระบบ safety ออกไปหมดเลย หน้ากากมีไหม
ไม่มี
ไม่มี นั่นหมายความว่าเราทำงานในอัตราที่ค่อนข้างยังเสี่ยงอยู่ แต่ขณะที่ว่าเราใช้งานเราต้องดูว่าเราใช้งานอะไร ถ้าติดอยู่ใต้โต๊ะ ก็ไม่ค่อยเสี่ยงเท่าไหร่ เพราะที่ฝุ่นทำไมอยู่ข้างล่าง นะครับอันนี้ตัวนี้พร้อมใช้งานนะแยกไว้ เดี๋ยวตัวที่สอง เสียบเลย อันนี้ก็เป็น อีกหนึ่งตัวที่พร้อมใช้งาน โอเคไหมฮะถือว่าสองตัวเราวันนี้เอาแค่สองตัวพอ นะครับ
แล้วข้อเสียคืออะไรอ่ะ
มันจะดังหอนเลย นะนั่นคือมันทำงานไม่สมบูรณ์แล้ว ตัวนี้เหมือนกันทำงานยังมี safety ไหม
ไม่มี
ไม่มีเพราะเรา ถ้าเราเป็นเจ้าของกิจการหรือเป็นนายจ้าง ถ้าช่างไปถอดคุณต้องบอกถึงความปลอดภัยว่าจะไปถอดทำไม นะอ้างว่ามองไม่เห็นไม่ใช่นะครับ ตัวนี้เวลาเกิดอะไรขึ้นมามันทำไมครับมันช่วยได้และ safety ตัวนี้มันจะยืดหยุ่นได้ เวลาโดนแรงๆมันก็ยืดหยุ่นเด้งมันเอง นะครับเพราะเดี๋ยวอาจารย์จะหยิบตัวสมบูรณ์มาให้นะ เรื่องความปลอดภัยนะ
อันนั้นคือหน้ากากใช่ไหมคะ
ใช่ครับตัวนี้คุณดูนะมันจะยืดหยุ่นได้เห็นไหม กันดอกเราเตอร์หลุดก็มาโดนนี่ก็ไม่เป็นไรไม่แตกไม่หัก นะช่าง อ้างว่ามองไม่ชัด ถอดออกเลยพอเรามาใช้งานอันตราย นะครับ มันนี่คือ เราเตอร์ที่มีความพร้อมปลอดภัย ในเรื่องการนำมาใช้งาน เพราะเราใช้พวก freehand Safety ตรงนี้ต้องอยู่ที่อะไรเสมอ
ฝั่งตัวเรา
ด้านหน้าเรา ถึงเราจะมองไม่เห็นเราก็ต้อง ทำจิกทำรั้วทำไกด์ให้เขาเดิน บังคับเขาด้วยจิก ไอ้ตัวนี้เป็นถอดไม่ได้ นะช่วยได้เยอะเลยนะโอเคไหมครับ ดูถ่ายรูปไว้นะถ่ายรูปไว้ ถามว่าเอ๊ะแล้วมันถูกถอดยังไงอาจารย์ก็ไม่รู้ เพราะว่ามัน
อันนี้มันรุ่นใหญ่กว่าไหมคะ
เท่ากันครับ
เท่ากัน
มันอยู่ที่นี่
ใหญ่กว่า
มันอยู่ที่นี่เพราะฉะนั้นคน ที่นี่อย่างว่า มันมีช่างเถอะนะกับสถาปนิก นึกอยากจะทำ เลยทำตามใจฉันไม่รู้ว่าเฮ้ยมันอะไรคืออะไรพอเกิดอุบัติเหตุมาก็ไปโทษเราเตอร์ไม่ดียี่ห้อนี้อย่าไปใช้นะ มันเราเตอร์ที่ทนสมบุกสมบันนะเนี่ยยี่ห้ออะไรไม่รู้ไอ้นี่แหละทนสุดจะทนเลยนะตัวเนี้ย นะกูดูดิใช้จน หน้ากากทำไมเปลี่ยนสีละผ่านมือมาไม่ต่ำกว่า 2-3 พันคนทั้งผู้ต้องขังทั้งนักศึกษาทั้งคนเรียนเสาร์อาทิตย์นะทั้งภาคประชาชน ตัวนี้ตั้งแต่ซื้อมายังไม่เคยปรากฏว่าแปลงถ่านหมดเลย รุ่นสุดท้ายรุ่น33ซื้อมอบให้ ประมาณ3 ปีแล้วก็ใช้มาตลอด ยังไม่เคยมีปัญหา โอเคนะฮะเดี๋ยวจะได้ใช้จะได้เห็น ความสำคัญตัวเอง